นี่นะครับ นี่นะครับวิธีการนวดแผนจีนจีนนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับเพิ่มรายได้นะครับ นี่นะครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับท่านผู้ชมเพื่อนเพื่อนเฟซบุ๊กเพื่อนเพื่อนวิชาชีพนะครับลองมาดูนะครับผมจะมาแนะแนวให้นะครับที่การนวดแผนจีนนะครับไม่ต้องใช้ผ้าไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับใช้มือเปล่าล้วนๆนะครับวิธีการกดนะครับ การกดนะครับกดอย่างนี้นะฮะ สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานคนเบาหวานห้ามกดนะครับจะทำให้สมองปวดหัวได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีการจับนะครับกดอย่างนี้นะฮะ อันนี้นะครับเป็นจุดสะท้อนของตานะครับ ถ้าเป็นโรคเบาหวานห้ามกดเลยนะครับจะทำให้ตาฟางนะครับ นะครับวิธีการกดนะครับเล็บมือห้ามยาวนะครับ ถ้าสนใจเรียนก็เข้ามาเรียนได้นะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับเข้ามาเลยครับ จะมาเรียนเพิ่มเติมก็เชิญเข้ามานะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเรียนฟรีนะครับ อันนี้เป็นหลักสูตรผู้ช่วยแพทย์แผนไทยนะครับสามร้อยสามสิบชั่วโมงนะฮะ จุดตรงนี้นะครับจะเป็นจุดสะท้อนของหูนะครับสองข้างนี้หูนะครับ เสร็จแล้วก็จุดตำแหน่งนี้นะครับจุดสะท้อนของสะบักหลังนะครับวิธีการกดนะครับกดอย่างนี้นะฮะ จับตรงนี้มาก่อนแล้วก็เบี่ยงออกนะครับจะป้องกันที่เป็นไหล่ติดนะครับ ถ้าเป็นข้างขวาต้องนวดข้างซ้ายก่อนนะครับเป็นซ้ายก็ต้องนวดขวาก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับจุดจุดตำแหน่งที่นี้นะครับเป็นจุดสะท้อนประสาทไขสันหลังนะครับ กดเข้าไปนะฮะ จุดที่ สามนะครับนิ้วก้อยนะครับเป็นจุดที่พวกปอดม้ามนะครับ จุดตรงนี้นะครับเป็นจุดสะท้อนที่ลำไส้นะครับสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะนะครับท้องอืดท้องเฟ้อมีอาการย้อนขึ้นข้างบนนะครับวิธีการป้องกันที่จะไม่ให้เป็นนะครับเน้นเข้าลักษณะนี้นะฮะ เน้นเข้าไปนับหนึ่งถึงสิบนะครับลองเอาไปใช้ดูลองเอาไปปฏิบัติดูนะครับสุขภาพของประชาชนทุกคนจะได้สุขภาพที่แข็งแรงนะครับถ้าอยากได้สุขภาพดีมาหาบรรพตครับไว้ใจผมได้ครับผมจบวิชาชีพแปดร้อยชั่วโมงนะครับ นี่นะฮะผมจบวิชาชีพแปดร้อยชั่วโมงแล้วก็หลักสูตรผู้ช่วยแพทย์แผนไทยสามร้อยสามสิบชั่วโมงนะครับลองมาใช้บริการดูครับจะได้สุขภาพที่ดีกลับบ้าน ราคาก็อย่างยุติธรรมนะครับชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาท ไม่แพงนะครับ จะถามจะช่วยบอกอะไรให้กับพี่น้องประชาชนไหมครับที่มานวดกับหมอผู้ชายความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเช่นที่เป็นอาจารย์สอนหนังสือ
ดีค่ะ
แล้วผมไปร่วมไป ไปรวมรามผู้ถูกนวดไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่นะครับท่านท่านเป็นนายตำรวจแล้วก็จะแนะนำอะไรให้กับประชาชนบ้างไหมครับ
อ๋อ ถ้ามีผู้ป่วย อย่างกับผมเนี่ย หมอนวดได้เลย เพราะ นวดเสร็จแล้วมีอาการดีดีขึ้นเป็นลำดับ เพราะ หมอนวด ได้ถูกจุดดี
ค่ะ ได้มาใช้บริการทั้งหมดกี่ครั้งแล้วคะ
ได้มานวดมากี่ครั้งแล้ว
สี่ครั้ง
สี่ครั้งแล้วนะคะ
สี่ครั้งแล้ว
ค่ะ ก็ได้มาแก้อาการอย่างต่อเนื่องนะคะ
จ้ะ
อาการก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอสวัสดีครับ
ค่ะ ถ้าแวะผ่านมาทางหมู่บ้านช่อพฤกษานะคะ อยู่ตำบลนางั่ว อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็เข้ามาใช้บริการได้นะคะ ที่นี่สมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพนะคะ นวดและสอนโดยอาจารย์บรรพตชัยล่าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สาม ค่ะ